อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ How are you today? Yes, fine, thanks you. Thank you. What subject today? Ah, mathematics subject. Okay, very good. อ่ะแสดงว่าเก่ง Mathematics วิชาอะไรอะคะ อ่าตอนนี้คือเราอยู่ที่วิชาคณิตศาสตร์ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง หัวเราะห้าครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม มามามา และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตบตบมาตบมาอ่ะโอเค ของสัปดาห์ที่แล้ว เรามาทบทวนก่อนว่า มีอะไรที่เขาถืออยู่ อะไรนะมีขนมอยู่ในถาดใช่ไหมคะขนมอยู่ในถาดแล้วขนมนั้นเขาเป็นยังไง ขนมชั้นเขาทำอะไรเอ่ย ใส่ในถาดแล้วก็ยังไง แล้วก็ อ่าแล้วก็โยแบ่งใช่ไหมคะโยแบ่งโยแบ่งขนมถาดนี้ออกมาเป็นกี่ชิ้น หกชิ้นใช่ไหมคะแล้วมันแบ่งมันเท่ากันไหมคะข้อนี้อ่าเท่ากันอันนี้แหละคืออ่าวันนี้เรามาทบทวนเรื่องเศษส่วนก่อนเพราะสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องเศษส่วน หมายความว่าเรามีอะไรก็แล้วแต่หนึ่งชิ้น เราแบ่งออกมาเป็นส่วนเท่าเท่ากันใช่ไหมคะแบ่งให้มันเท่าเท่ากันจากนั้น แล้วแบ่งแล้วคิดว่าเขาจะเอาไปให้ใครบ้างอ่ะ ให้ใครให้เพื่อนของหนูให้ใคร ให้อะไรอีละหนึ่งชิ้น ให้ฮูดาหนึ่งชิ้น ให้แวอุสมานหนึ่งชิ้น เอาไหมคะขนม เอาไม่เอา สมมติครูมี ครูมีเค้กวันนี้เราครูมีเค้ก ครูมีเค้กหนึ่งลูกใช่ไหมคะ เค้กเป็นลูกวงวงกลมครูเค้กมีเค้กหนึ่งลูก ตอนนี้เค้กของครูแบ่งเป็นกี่ชิ้น แบ่งเป็นกี่ชิ้น ชิ้นเล็กๆออกเป็นสี่ชิ้นหนึ่งสองสามแล้วก็สี่นี่คือเป็นการแบ่ง ดูสิส่วนที่เขาแบ่งออกมาเท่ากันหรือไม่เท่ากันเท่ากันใช่ไหมคะเท่ากันออกมาเป็นสี่ส่วนหนึ่งสองสามแล้ว ทีนี้ครูจะให้กูอาซิกหนึ่งหนึ่งชิ้น นั่นหมายความว่าให้เราเข้าใจว่าถ้ามันเป็นสี หนึ่งชิ้นตรงนี้หมายความว่าครูให้ใคร ให้ครูอาซิกไปแล้วหนึ่งชิ้นเออ นักเรียนคิดว่าหนึ่งชิ้นในทั้งหมดสี่ชิ้นเขียนเศษส่วนได้ยังไง เขียนเศษส่วนได้ยังไง เอาออกมาเขียนหน่อย ออกมาเขียนหน่อย
หนึ่งส่วน
เออ
หนึ่งศูนย์
อ่านี่คือหนึ่งชิ้นของครูอาทิตย์ถ้าครูอาทิตย์เอาหนึ่งชิ้นถ้าเขาแบ่งออกมาเป็นสี่ชิ้นครูอาทิตย์เอาหนึ่งชิ้นเราสามารถเขียนเศษส่วนได้เป็นหนึ่งแล้วก็ขีดแล้วก็เลขสี่ข้างล่างนี่คือของครูอาทิตย์แล้วถ้าสมมติอีกคนนึงเขาบอกว่าครูผมจะเอาด้วยผมจะเอาสองชิ้น อ่ามันก็จะกลายเป็นแบบนี้สองชิ้นมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ก็จริงแต่สีที่เขาเลือกมาคือสีเหลืองเขาเลือกมาสีเหลืองเป็นสองชิ้นแสดงว่าเราจะเขียนเศษส่วนได้ยังไงเอ่ยได้ยังไงเอ่ย เราเลือกอันนี้เราเลือกกี่ชิ้นคะ
สอง
เราเลือกสองชิ้นในทั้งหมดกี่ชิ้น
สี่
สี่ชิ้นแสดงว่าเขียนเลขอะไรเราจะเขียนเลขสองแล้วก็สี่ไว้ข้างล่างแบบนี้โอเคแบ่งออกเป็นกี่ชิ้นทั้งหมดกี่ชิ้นสี่
สี่
จริงหรือเปล่าแปดนะดีๆ นะดีๆอ่านะแน่ใจไหมว่าแปดถ้าไม่มั่นใจเอานะ อ่านี่จะได้หกหรือเปล่าได้ไหมสิ อ่าใครจะนะ ตกลงกันที่ได้แปดได้เก้าเก้าอันนั้นดีได้เก้านะอีกช่อง อ่ามุกตาจะเอากี่ชิ้นคะถ้าคุณจะให้เอาหนึ่งเลยเหรออ่าถ้ามุกตาจะเอาหนึ่งชิ้น ชิ้นที่มุกตาเลือกครูให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ใช่หรือไม่แสดงว่ามุกตาเอาหนึ่งชิ้นในทั้งหมดแปดชิ้นเห็นไหมคะแล้วหนึ่งชิ้นนี้เราเขียนเศษส่วนได้ยังไง หนึ่ง ไหนมุกตาออกมาเจ้าของเค้กเจ้าของเค้ก เจ้าของเค้กค่ะมุกตาเอาหนึ่งชิ้นในทั้งหมดแปดชิ้น หนึ่งชิ้นในทั้งหมดแปด อ่าเอาหนึ่งชิ้นในทั้งหมดแปดเออใครจะเอามากกว่าหนึ่งไหม เอาสี่แปดมาสี่แปด แบจะเอาสี่มา เอาชิ้นไหน ถ้าแบจะเอาสี่ชิ้นหมายความว่าคุณจะมีสีฟ้าอยู่กี่ชิ้นสี่หนึ่งหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ อ่านี่ไงแสดงว่าสี่ชิ้นมันจะเป็นรูปแบบนี้ถ้าสี่ชิ้นในแปดชิ้นเขียนได้ยังไงแบบ เขียนได้ยังไงเราเอาเราเขียนข้างบนหรือว่าเขียนข้างล่าง ข้างบนหรือข้างล่างส่วนที่เราเอาเราเอาสี่ด้านบนหรือด้านล่างเออสี่อยู่ด้านบนแล้วด้านล่างคืออะไร แปดหรือสี่แปดหรือสี่ เราต้องแปดเพราะมันแบ่งทั้งหมดแปดส่วนแต่สี่แล้วก็ขีดแล้วก็แปดด้านล่างอ่าโอเคพอเข้าใจหรือยังเอ่ย ใครได้โจทย์อะไรให้ออกมาแปะหน้าห้องปั๊บแล้วก็เขียนเศษส่วนนี้ของใครของมันโอเคไหมคะอ่าทบทวนอีกรอบหนึ่งถ้าสมมติคุณเอาหนึ่งชิ้นในทั้งหมดสี่ชิ้นเขียนเขียนได้ยังไง ใส่ แล้วก็ใส่สี่อ่ะทีนี้พร้อมหรือไม่พร้อม พร้อม Are you ready? Are you ready? อ่ะทีนี้มีไม่ครบนะคะคุณจะเลือกคนที่นั่งให้เรียบร้อยใครนั่งเรียบร้อยคุณจะแจกคนนั้นกติกาของเราคือนักเรียนเลือกได้ชิ้นไหนให้นักเรียนดูว่าคิดว่าน่าจะเขียนเศษส่วนได้อะไรแล้วก็ให้แต่ละคนออกมาแปะบนกระดานแล้วก็เขียนเศษส่วนไว้ด้านล่างแบบนี้โอเคไหมคะโอเคไหมสาวเรียบร้อยเก่งกว่าให้คนนี้คน ให้คนนี้หนึ่งคน เอาเว้นคนได้คนนี้อ่าโอเคใคร มั่นใจแล้วออกมาแปะได้เลยค่ะแปะปั๊บเขียนข้อความลงไปข้างล่างก็มาเอาแล้วก็เขียนด้วยอ่ะเชิญค่ะคนแรกเอง แปะตรงไหนก็ได้แล้วก็เขียนเลยอ่ะคนต่อไปใครใครมั่นใจออกมาเลยค่ะใครมั่นใจออกมาเลย ไปแปะตรงไหนก็ได้ค่ะแล้วก็เขียน ของที่เราเลือกของที่เราไม่เลือกเราใส่สีนะคะเราจะใส่สีแล้วก็ส่วนที่เหลือ คนอื่นค่ะคนอื่นค่ะเร็วๆคนอื่นเร็วๆออกมาเลยออกมาเลยเขียนเลย เห็นมาเร็วเราเลือกกี่ส่วนแล้วก็จากทั้งหมดกี่ส่วน อ่ะใครไม่เสร็จแล้วจะไปนั่งค่ะขอบคุณค่ะเก่งมากเก่งมาก อ่ะไม่เป็นไรข้างล่างไม่เป็นไรข้างล่างก่อนไม่เป็นไรค่ะ อ่ะเชิญ เชิญโอ้ยวันนี้งานเก่ง สรุปอีกอีกรอบหนึ่งคือ ตัวที่เราจะใส่ข้างบนคือส่วนที่เราเลือกหรือเราไม่ได้เลือก เราเลือก ส่วนที่เป็นเราเลือกและส่วนด้านล่างล่ะคืออะไร เราไม่ได้เลือกเพราะอะไรนะ อ๋อเพื่อนเขาบอกว่าเพราะซูโม่เพราะทั้งหมดเลยนั่นคือส่วนที่เราเขียนข้างล่างก็คือทั้งหมดกี่ช่อง อันนี้คือทั้งหมด สิบช่องทั้งหมดสิบช่องอยู่ด้านล่างแล้วก็เขาเลือกมากี่ช่อง ห้าช่องแสดงว่าเขียนเศษส่วนเป็นห้าแล้วก็ขีดแล้วก็สิบด้านล่างถูกไหมเธอ ตามของใครโอเคถูกต้องอ่ะข้อที่สองข้อนี้เขาแบ่งออกมาเป็นกี่ส่วนทั้งหมดทั้งหมดดูสิหนึ่งสองสามสี่ทั้งหมดทั้งหมดก็เขียนไว้ด้านล่างแล้วเขาเอากี่ส่วน เอาสามส่วนจากทั้งหมดกี่ส่วนสี่ส่วนแสดงว่าเขียนเป็นสามขีดสี่ต้องเย่เอาข้อนี้แบ่งกี่ส่วนหกหกส่วนเอากี่ส่วนสามแสดงว่าเขียนเป็นสามส่วนหกโอเคอ่า ตัวที่มันอยู่ด้านบนมีชื่อว่าอะไร อ๋อตัวที่อยู่ด้านบนเขาเรียกว่า เธอ เธอ ส่วน สองเป็นตัวเศษสี่เป็นตัวส่วนแสดงว่าวิธีการอ่านคือง่ายๆเราเอาคำนี้เอาเอาตัวเศษตั้งไว้ข้างหน้า แล้วก็ส่วนเนี้ยตั้งไว้ข้างหน้าเลขแปดส่วนอะไรเศษอะไร เศษอะไรส่วนแปดโอเคอ่ะแสดงว่าตัวบนเขาเรียกว่าตัว ตัวเศษตัวข้างล่างเขาเรียกว่าตัวตัวส่วนแสดงว่าข้อนี้อ่านว่า ต้องมีต้องมีคำว่าเศษอยู่ข้างหน้าเสมอแล้วก็ตัวล่างต้องมีคำว่าส่วนเสมอสามส่วนหกข้อนี้อ่านว่า เศษสี่ส่วนข้อนี้อ่านว่า ข้อนี้อ่านว่า ข้อนี้อ่านว่า อ่านเศษส่วนเองทุกคนทุกคนเลยแสดงว่าใครได้อันไหนอ่านอ่านให้ดังๆนะคะอ่านเลือกอ่านเลือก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  เอาอันเดียวนะอันเดียวได้เลือก เลือกเลือก ดูให้เพื่อนของดูได้เจ็ดสองส่วนเจ็ด ไหนดูให้เพื่อน เราก็ได้ แล้วก็ ของเริ่มมา เจ็ดส่วนเก้า เจ็ดส่วนห้า เจ็ดห้าส่วนแปด เจ็ดห้าส่วนแปด เจ็ดสองส่วนแปด เจ็ดสามส่วนสี่ขออีกหนึ่งข้อให้ออกมาอ่านหน้าห้องด้วย อ่านเร็ว คนฝึกฝึกอ่านของตัวเองเลยอ่านทุกอันเลยค่ะทุกข้อเลย พร้อมหรือยังคะ โอเค ข้อแรกออกมาเลยค่ะ ทีละคนทีละคนโอเค ไม่เป็นไรค่ะอ่ะเดี๋ยวฟังเพื่อน ชี้ให้เพื่อนดูด้วยว่าข้อนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะสี่ข้อ เอามาฟังเพื่อนฟังเพื่อน เอาไปสองส่วนปรบมือให้เพื่อนหน่อย ข้อที่สอง เอาฟังเพื่อนเลยค่ะ ไปที่ อ้าวนี้งานของเราคือเอาสมุดค่ะสมุดของสมุดรายวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็ไปเขียนมาว่าข้อนี้เศษอะไรลงในสมุดแสดงว่าข้อหนึ่ง เขียนเลยว่าข้อหนึ่ง เศษส่วนของครูคืออะไรนี่ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง เศษห้าอ่ะห้าเศษห้าส่วนสิบเราก็เขียนแบบนี้แล้วก็เขียนว่าอ่านว่า เศษ ห้าแล้วก็ ส่วนสิบทุกคนต้องได้กี่ข้อคะ อ่าสิบหกข้อ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
พร้อมไหมพร้อมไหม อ่ะ หลังจากนี้เราจะเป็นการทดสอบว่าแต่ละคนดูเศษส่วนในมือของตัวเองเป็นหรือไม่เป็นโดยที่ โดยที่เราจะเล่นบิง โกกติการู้หรือยังกติกา ใครดีจะเป็นผู้ชนะไม่รู้อยู่ที่โชคของแต่ละคนใครได้ส่วนตอนนี้เราตั้งลูกเบี้ยหรือยังคะตั้งหรือยังยังเรายังไม่ตั้งแสดงว่าถ้ากูหยิบได้อันไหนเราก็ไม่ต้องตามอันนั้นนะคะเราดูเลยว่าเราถ้าบางคนมีสองอันนะบางคนมีสามอันก็มีอ่ะ เดี๋ยวกูหยิบก่อนข้อแรกนะอ่ะข้อแรกหยิบก่อนข้อที่หนึ่งได้แก่ ไม่มี มีไหมคะมีไหมคะไม่มีสามเลยอันนี้อ่านว่า โอเคไปแล้วหนึ่งข้อ ข้อต่อไป อ่ะหัวข้อต่อหยิบแล้วข้อต่อไปเป็น มีไหม เศษอะไร เออเศษแปดส่วนสองไหนเศษแปดส่วนสองเศษแปดนะเศษแปดส่วนสองมีไม่มี มีไม่มี อันนี้คืออะไรเศษหนึ่งส่วนเศษหนึ่งส่วนสองมีหรือไม่มีเอาอะไรอะไรอะไรเอาต่อไปมีไหมใครเขียนอะไรเลยเอาเขียนไม่มีไม่ใช่ตรงไหมไม่ใช่ตรงไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนเอาเร็วเร็วเร็วเอาต่อไปนั่งดีไม่ใช่รู้ว่าคนที่ดีหนึ่งอันเขียนได้ สามารถย้ายได้ค่ะเอาอะไรนะ ว่ามีระบายสีกี่ส่วนแล้วมีทั้งหมดกี่ส่วนเป็นเศษสองส่วนเก้า อ่ะจะมือใส่ไปเลยส่วนอะไรตั้งเลยอ่ะมาต่อไปไหนไหน หนึ่งสองสาม อันนี้มีไหมตั้งไหมนี่จะตั้งอ้าวโอเคพี่บิงโก้เถอะ บิงโก้ โอ้ย เจ้าเอาไป วันนี้เรียนเรื่อง เศษส่วนตัวเศษคืออะไร เขาจะเบก็คือส่วนที่เราเลือกนะเขาเรียกว่าตัวเศษแต่ข้างบนเลยนะข้างบนตัวล่างเขาเรียกว่าตัว ตัวส่วนตัวส่วนนี้ดูยังไง ตัวส่วนของทั้งหมด ตัวส่วนของทั้งหมดเออของทั้งหมดทั้งหมดไม่ทั้งหมดเลยนี่เขาเป็นนี่เรียงตามลงได้ โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนสำหรับในก็ขอตอนนี้